ลุก
อุ้ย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 หรือว่าหรือว่าโอ้ป้า ป้า
โอ้ ย เขินอ่ะ
โอ้ยยังก่อน
อยากได้ปลื้มนี้น่ะ
สวย
อ่ามวนเพลงนำ
อืม
อืมเสียง
เพราะว่าแบบ เป็น feel แบบคล้ายๆคือผู้ชายอบอุ่นนะนะ
อืม ตอนตอนท่อนกลางเนาะ
อืม
ไม่รู้เวทมนต์ได้นะป้าสุเจ้าเขินคือกันบอ
อืม
อืม
โคตรเขินเลยเขาจ้องตากันเนี่ย
อืม
เพอ
ยิ้มไปคนเดียว
ยิ้มไปคนเดียว ยิ้มว่ะเมื่อกี้กำลังยิ้มอยู่
อืมอืม
สบายดี
สบายดี
วันนี้มาพบกับพวกเขาจิจี้สวนเบิ
เจเจสวนเบอร์
ง
เย่เย
เยอะ มาแล้วมาแล้วมา
่
มาแล้วเพลงใหม่ของ
แล้ว
พีเติ้ล
พีเติ้ล
เดเดเด มาแคกันนี้
ทำไมเขินอ่ะ
ฮันแหละเป็นเพลงแรกของพีเติ้ลเดย์เขาก็แบบเออ ในที่สุดเนาะถ้ามาโดนนานแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แมน
พอจากที่เราเบิ่งซีรีส์มากับอุกัดดุนอยู่แน่เนาะ
เนาะ แมน
อืมสิจบละ
อี พีแปด
เออ
แมน อี พี เจ็ด
เออแม่น
เออ อี พี เจ็ดอี
เจ็ดเออเจ็ด
พีเจ็ดคือก่อนที่จะไปเบิ่ง เอ็ม วี เนาะเขาก็อยากแสดงความยินดีนำเนาะเพราะมันเป็นเพลงแรกของพีเติ้ลเนาะเออ
อื
อ่าโอเค
มแต่ละเทือก็เห็นแต่ cover เนาะ
ใช่
เสียงแบบอืมละมุน
ละมุน
เสียงนุ่มละมุน
อืม
โอ
มาก
ก็ได้ก็ได้ตอนนั้นก็ได้ฟังไปหน่อยนึงแล้วขนาดฟังน้อยเดียวก็ยังถึกแบบมนต์สะกดเลย
เค แม่นจาก
จ้า
ซึ่งเพลงมีชื่อว่า
เวท
เวท
อ่
มนต์
มนต์
เอออุ๊ย
าเวทมนต์แบบคือต้องมนต์สะกดอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเนาะเอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ส่งฟ้าเนาะ
อืม
เอาอยากฟังแล้วนะฮือ ความความว่าอันเบ้าโลจนลืมใส่ไมค์
เออ โอ้ยเข้ามาก็เป็นเวทมนต์ วินเทจวินใจเนาะ
ฉากนั้นด
คุณีคิดเห็น
คนหนุ่มแม่หล่อมาก
อันนั้นเนาะ
อู้
เป็นซับเกาหลี
อู้ โย
อ๋อดูมันดิ
อืม
เกาหลี
อู้
ว้าวเวทมนต์
มีคนลุก
อุ้ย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 หรือว่าหรือว่า
โอ้ไปแล้ว
เจ้าคิดคือเฮาบ่
แมนเวทมนต์ของเขา
เจ้าคิดคือเฮาบ่
เดี๋ยวมาเรื่องฟังเพลงก่อนขอฟังเพลงก่อน
เอาไหม ตื่นเต้นเกินไป
ร้อยเลเลเลชื่อเลย
เออ โอ้
ไม่ไม่ อีกห้องหนึ่ง
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
นี่เราแค่ฝันไปใช่
โอ้โห
อุ๊ย
ไหม มันเกิดอะไรในใจ
ป้า
ทุกครั้งที่ได้ใกล้กัน
บ่ได้เลยบ่ได้
เธอ ยิ้มไปคนเดียว
ป้า ตายตาย
เธอ คิดไปมากมาย
เออป้า
โอ้
อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป
โดนมนต์อ่ะ
หัวใจ ไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป
เวทมนต์ของเขา
อุ้ย
มาทำให้หัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเอง
นะคะ
โอ้ย
แค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
โอ้ เสียงอ่ะ
Is this love?
ใช่รักหรือเปล่า
โอ้ย
อ้าว ผัวนั่นเด้ หอสมุด
อืม
มันน่ารัก
นี่เรียกว่ารัก
เออ <laughs> น่ารักเออ
ใช่หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้
ย
เธอ ยิ้มไปคนเดียว
แว่นกับไม่มีแว่นเลือกอันไหน
เธอ
ทั้งสอง
คิดไปมากมาย
เขินอ่ะ
ป้า
อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจ
ป้า
ไม่เป็นของฉัน
เคมีระเบิดขนาดเลยอะ
อ้ายายแป๋ว
ไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป
ดีอ่ะตุ้มหู
มาทำให้หัวใจ
โดนยายแป๋วตก
ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ
โอ้ย
นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
เซฟมาเดี๋ยวตอนถอดแว่นนะ
เดี๋ยวมาอีกแน่
เขารู้ว่าเราจะเป็นลม
อืม
ไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ
ว้าไปไหนแล้ว
อ้าว
ไม่เป็นเหมือนเคย
เออ
น้องเวทมนต์
ไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ
โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
นี่เรียกว่ารัก
โอ้
โอ้โห
ใช่หรือเปล่า
แบบ ซอกหาบ่อยู่เล่มใดเล่มหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยายแป๋ว
ใช่รักหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยแซ่บ
ไม่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
ทรงผมน้อง
โอ้
ดูจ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 ู
เหมือนเหมือนในการ์ตูนนี่อ่ะฮู้ฮู้ฮู้
พอยังก่อน
รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป
พี่แอมอ่ะพี่แอมแต่ง
มาทำให้หัวใจ
พอมาก
โอ
ไม่เป็นเหมือนเคย
้ย ละมุนมากคุณพ่อ
ไม่เป็นตัวเอง
พระดาพระดา
แค่ได้อยู่ใกล้เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
โอ้ตาย
โอ้โห แค่หน้าปก
อืม
โปสเตอร์กะ พอแล้วอ่ะ
มันดีเนาะ
อ
อืมเห็นแค่ปกมันก็พอแล้วนะ
ืม เห็นแค่
เพราะแบบอย่างเสียง
แค่ปลายผม
เสียงเสียงของเติ้ลนะ
อืม
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วแบบขึ้นแบบขึ้นไปฮอดกลางเพลงหรอ
อืม อืม
ตะเดาะไพเราะหูยิ่งนัก
อืม พูดอีกพูดอีก
ว่า
แบบมันมันฟังได้
ถูก
มันดี
เรื่อยๆเออเพลง
อ
อืม
เพลงมันเพลงมันละมุนมาซะซะ
ืม
โอ้ย
แมน
ถูกทุกอย่าง
มันแน่ <laughs> ว่าอยู่ว่าไง เติ้ลนี่ว่าไงว่าไง
อืม
ใช่
ดีตั้งแต่เปิดมา detail เปิด
อยากได้ปลื้มนี้น่ะ
อืมสวย
เจ็ดเซ็
ขาย
หรือว่าอาจจะมีซีรีส์คู่ไหม
ตเจแท้ เสียเจแน่แน่
อยากได้
ขายมาเลยค่ะดูมันดีขายมาเลย
ขายมาเลยเดี๋ยวจะซื้อ
อืม
ซื้ออีกแล้ว
ละมุนเนาะ
เนี่ยละมุน
อืม
ทรงผมเราแบบแล้วก็
แบบ
เมคอัพแล้วก็อุ้ยใส่ตุ้มห
บอยบอยูอีกอย่าง character มันเข้ากับอ่ามวลเพลงนำ
อืม
อืม
อืมเสียง
เพราะว่าแบบ เป็น feel แบบคล้ายๆคือผู้ชายอบอุ่นนะนะ
อืม
ใช
โอ้ย่
แล้ว
เบน
แมนอีกแล้ว
ผู้ชายอบอุ่นบอแล้ว
โอ้ดูขาดมองขาด
โอ้เสียงต้นมวลอยู่แล้ว
อืมแมน
อืม
อืมแล้วเข้ากับ character นางอ่ะ
เข้ากับเสียงด้วยย้ำย้ำ
อืมใช่ แล้ว เอ็ม วี ก็แบบ
แบบข้างหักแบบคล้ายๆคือ ฮักข้างหักข้าง
Puppy Love
ข้าง
หักไง
เออ
หักสุดๆเลยโมได้เห็นอย่างหลายเลยได้แบบตอนตอนท่อนกลางเนาะ
แบบ อืม
ไม่รู้เวทมนต์ได้นะป้าสุเจ้าเขินคือกันบอ
อืม
อืม
โคตรเขินเลยเขาจ้องตากันเนี่ย
อืม
เขินขนาดเลยเวทมนต์ของคุณเติ้ลน่ะก็คือยายแป๋วไงเปิดวัน
เคมี
เติม
ก็แบบว่าโอ้ my god ลูกนี้
แบบฟริ้งลงมาเลยเนาะเฟิร์สวัน
อืม
ใครจะต้านทานเธออยู่
อืมออร่าออร่ามาก
ชอบทรง ชอบทรงผมเฟิร์สวันลุคนี้
อืม
ไอคนหนึ่งก็หน้า
มันคือมันคืออยู่ใน
เกาหลีเกาใจ
ไอคนหนึ่งก็หน้าหวานอะ
การ์ตูนเลยเนาะ
อืม
ไอ้ยี่หลีนะครับมาอยู่ร่วมกันอะมัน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 เข้ากันได้อยู่แล้ว
แมนเหมาะ
อืม
อะมันลงมัน
สม
สุดๆ
ลงตัวอะ
เข้าเลยมึงอยากชิโบมอจังไหนแค่นางจ้องตากันบ่เฮ็ดหยังหลายเนี่ยนี่นะนี่นะนี่นะ
โคตรเหมาะ นะ
นี่นะ
อืม
แก เคมีระเบิดเลยนี่นะนี่นะ
มีคนแอบเขินนะเปล่า
อืมอืมอืม
อื
อืม
ม
นอกบทอะเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่ไงเพราะหูแดงกัน
เออ
ผู้เด็กเป็นปกติอยู่แล้วตั้งแต่ซีรีส์ละ
น่าหักน่ะ
เหมาะสมมาก
เนาะเฮ็ดกันเท่านี้ก็อื้อให้เฮาแบบว่าวุ่นขนาดเลยเขินเอียง
เออเป็น
มัก ซีนใดมัก
มักทุกซีน
สุกซีน
มักตั้งแต่ที่เปิดประตูย่างก้าวเข้ามาจนจบ
ความหล่อกับปึ้งแล้วแม่นบ่
แม่น
แนวแนวมีมาให้กิมมิกเรื่องเอกอะเรื่องซื้อเพลงกับหนังนิยายนี่นะ
หนังหนังสือเนาะ
แม่น
หนังสือกับซื้อเพลงอะมันอันเดียวกันนะ
เฮ็ดให้สาววายคิดเวอร์
โอ้ย
สาววายคิดว่าคิดไปแล้วได้ว่าอุ๊ยซีรีส์ใหม่ <laughs> เนาะ
พร้อมมากเลยค่ะแฟนตาซีไง
เออ
เนาะเนาะพูดพูดแฮร์
เออเฮ้ยเฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์
รี่พอตเตอร์พบรัก
เวทมนต์ไง
เวทมนต์อืม
ฉันยังไม่ดูดูสับกันใหม่นะเมื่อกี้ภาษาเกาหลีทับ
บอกสิเลย
ดูเนื้อเพลง โอ้ยเริ่มไอแล้ว
นี่แบบ
บางเจ้าห้องกับเบื่อเลย
detail มายุบยิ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 บ
อยากได้หอสมุดแบบนี้สวยมาก
แล้วประเด็นคือเป็นหอสมุดคืออยู่อั่นนี่ก็เข็มตอนเคมิกานะมันนะ
พูดเนาะตาย
เออ
คือเรื่องจริงหรือเปล่
อืมอืม
แน่นอน
แมนแมนตอนยุค
า
หอสมุดเคมิ
อันนั้น
นี่เราแค่ฝัน
กาตอนสี่ร้อยปี
นี่นะนี่นะตอนนี้นะ
ไปใช่ไหม
แบบอืม
เออว่าสี่ร้อย
ฟุ้งฟิ้ง
แมนแล้วก็ตอน
เกิดอะไรในใจทุกครั้งที่ได้ใกล้
เออแต่เอฟเฟกต์เขาใส่ดีอะ
อืม
กัน
เอฟเฟกต์ดีมาก
เออ
เธอ
Color grading ดีมาก
ยิ้มไปคนเดียว
ตอนนี้เพอ
ยิ้มไปคนเดียว
ยิ้มไปคนเดียว ยิ้มว่ะเมื่อกี้กำลังยิ้มอยู่
อืมอืม
เออตีอย่างนี้
โอ้ยเขินนะ
นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
อืมจะเหม็นกับเจ้าเข้ากัน
คิดไปมากมาย
ปิ้นปิ้นหัวปิ้นหัวเออ
อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป
คือสันเขินเจดไง
หัวใจ
เออ
ไม่เป็นของฉันไม่รู้
อืม
ว้าว
เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป
แกมัน
มาทำให้หัวใจ
ละมุนอะ
ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้เธอ
แหม
สากนี้เขายังไม่เห็นปะ
นี่เรียกว่า
ยัง
เพื่อนบอก
รัก
ยังไม่จักแส
ใช่หรือเปล่า
นี่คือว่านี่คือ
มวนมันดี
ขอสักเรื่องขอสักเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้
รักใช่หรือเปล่า
อย่านะเพลงเพลงมันฟังง่ายเพลงมันติดหูง่าย
อืมยิ้มห้องได้เลยนี่หากก็ฟัง
แมนติดหูเลยแต่พี่แกร้องได้มีเสน่ห์มาก
<coughs> แม่น
อืม
เข้ากับคือแบบเสียงอะนะเสียงของเติ้ลอะมันเป็นเสียงที่มันอ่อนซ้อยเนาะเสียง
แม่นเข้าเข้ากับบุคลิกอ่ะ
เสียงอ่อนโยนอะนะมันเป็นเสียงแบบฟังแล้วมันละมุนละไมหัวใจอะคือที่หลายคนเว้าเลยนะเออและ
เออ ฟังแล้วก็เคิร์มไปน้ำอีก
อืม
แมนมีเสน่ห์ในแบบของอัน เอกลักษณ์เฉพาะของเสียงของเติ้ลเลยอ่ะ
อืม
แม่น
อืม
จริงๆนะเคยฟังเพลงที่อย่างทางเติ้ลและ First One เนาะ cover มาก่อนแล้ว ตอนนั้นมันมันรายการเนาะเออ
อืม
เพลงไม่เป็นไรเออนะกับมวลในแต่เนี้ยแบบมาฟังเธอนี่แบบว่าคือ skill หรือว่าอีอย่างหลายอย่างที่แบบว่า
เป็นเพลง
มันมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหั้นนะ
อืม
แม่น
ของเติ้ลหั้นนะก็ให้ไอรีฟังเด็ก
อืม
เก่ง
ใช่ไหม
อีกอย่างโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เหมือนโปรดิวเซอร์เพลงอะนะเป็นคนแบบ mix เสียงดีนะ
เออ อืม มันทำให้เราลอยจริง ๆ เหมือนเนื้อเพลงนะเออเขา
เออเออ
อืม
ฟังแล้วเขารู้สึกลอยไปนำเลยเนี่ยนะเออ
ทำทำนองอหย่างกับมันมันมันพอดีกันเบิดอะ
พอมากพอมากพี่เติ้ลดีใจได้มื้อนี้ดีใจเนาะแล้วก็ดีใจที่แบบว่าเออมื้อนี้เขาอยู่กันครบสี่คนเลยได้ฟังเพลงของพี่เติ้ลเนาะพวกเขาบ่แม่นในอันด้อมแฟนคลับเนาะทุกคน แต่ว่าพวกเขาก็คือเว้ายืนยันอีกรอบนึงในสิ่งที่พวกเขาเว้ามาเนาะเพราะเขาบ่ได้อวยเนาะ
แม่นบ่ได้อวย
แต่มันคือความจริงที่เราได้ยินสายนี้อะนะบ่อยากให้ถิ่มเลยแท้ๆเด้
อืม แม่นแม่น
ทั้งเสียงของพี่เติ้ลนะคือแบบโอ๊ยอยากให้ฮ้องเพลงต่อไปเรื่อยๆหั้นนะเออคันมันแม่นมันแม่นนั่นด้านหนึ่งอ่าพี่เติ้ลเรามักเนาะ
อืม
แม่น
อืม
โอ้ยมาถูกทางแล้ว
อืมไปต่อไปต่อ
คันว่าฮ้องเพลงเป็นแบบฮ้องเพลงเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วอะคันว่าคันว่าได้ยินเสียงอีกวันหนึ่งก็อาจอาจจะฮู้ทุกคนอาจจะฮู้เลยอะว่าเป็น
ไปต่อ เพราะว่า อืม
อืมว่ามันไผเนาะ
ไผ
แม่น
จดจำ
เพราะเสียงมันสวยรอบหัวจิตหัวใจเราถึงเราจะแบบไม่ได้เป็นคนคลั่งรักก็คืออยากคลั่งรักขึ้นมาเลย
ว่าไง
เนอะ
อืม
น่าถามเอื้อยมอหรือว่าเอลีถามเขาว่าเขามักตัวใด
อืมเฮาเฮา
น่าถามเนาะอ่ะเขาฉันตอบแล้ว
อืม
อ่ะเปลี่ยนกัน
อ่า
มักตอนไขปึ้มแล้วมีแบบแสงเวทมนต์อะนะโอ้เอฟเฟกต์แบบ
อืม ลอยขึ้นมา
อืม
ทำ
เอ้ยมักตอนจ้องตากัน
เออ
พอดี
เนาะ
อืม
อืม
มักทุกอย่าง
นี่เด้
อืมสากแรกอันเติ้นเปิดปึ้มมาละอันเฟิร์สวันวิ่งออกมา
ก็ตอบเปิดปึ้ม
เหมือนจ้องตากันมั้ง
ก็สากเดียวกัน
ต้องจาก
บอของของเอลีลอย
ของเอลีปึ้มลอย
ปึ้มมาลอยนี่นะนี่นะนี่นะ
อ๋อสากปึ้มลอย
เออ
เรื่องมักสากมันแบบฟีลคล้ายๆคือหยอกกันในในห้องสมุดอะมัน
อืม
แล้วแบบ
ก็เจ้าเล่นกันคือธรรมชาติเนาะ
อ่ะว้าว
เออมันมันคือธรรมชาติแบบคล้ายๆคือแบบเฮาเฮาไปเล่นคล้ายๆเออเฮาไปเล่นกับคนหักเลยอะ
ไป
แบบ
อืม
โยกกัน
ฟีลหยอกกันนะ
มีเธออยู่แล้วมันดี
อืม
อืมที่ไหนเนี่ย
เนาะ
พอเธอไม่อยู่แล้วก็มันเหมือนมีอะไรขาดไปอ่ะเนาะ
อืม
อืม
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ
อืม
อีกอย่างเองก็
คัดคนหนึงมันก็สิเหงาเหงาแน่
เคมีเคมีกับเจ้าเข้ากันเลย
แมน
เพราะคันว่าเขาเจ้าอยู่ร่วมกันนี่แบบเขาเจ้าคบกันอีหลีนะ
อืม
สายฝันกูมาก
<laughs>
บ่คันว่าคันว่าคันว่าเขาเจ้าคบกันอีหลี
อืมไม่ได้คาดหวังทุกคนแต่ตั้งตารอ
แต่ <laughs> บ่คาดหวังเลย
บ่บ่คาดหวังบ่เคยคาดหวังกับคู่จิ้นเลยแต่ตั้งตารอ
อ่า
จ้า
เสมอ <laughs> อันนี้ก็ฝากเด้อทุกคนเด้อเนาะสำหรับเพลงเวทมนต์เนาะของพี่
อืม
แม่น
เติ้ลเนาะก็คือเพลงหนึ่งในเพลงประกอบซีรีส์เขมจิราต้องรอดเด้อทุกคนกะ อี พี นี้มันก็เป็นเพลงที่อยู่ใน อี พี เจ็ดที่เราเว้าไปเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ในซีรีส์เขมจิรากะเดินทางมาฮอด อี พี ที่สิบแล้วอีกสอง อี พีสุดท้ายเท่านั้น
อืม
อืมเนาะ
ไม่อยากให้จบ
มันสิเบิดแล้ว
แม่นยังมีเพราะว่าใน อี พี สิบเนาะก็ยังมีอีกสองเพลงเนาะอ่าที่ผู้ใดที่ยังท่าฟังอยู่เนาะนั่นก็คือเพลงของ
หืม
First One เนาะที่เราได้ยินไป
แม่น
เออในตอนที่อัน
กรี๊ดเลย
อันนั้นกับว่าธรรมดาข้างทางเช่นเดียวกันเนาะ
เออ อืม
และอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงครู
ของอัน
อ่าเพลงครูของพ่อครูกับน้ำปิงไง
แม่น
อ่า
เนาะแล้วก็หวังว่าเนาะจะมีเพลงครูของเติ้ลเฟิร์สวันน
โดย
อ่า
อื
ำบ่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ม แต่ตั้งใจอีกแล้ว
สวมเขียน
อยากจะฟาดเลยดิ
อืม
สวมเขียนสาววาย
แมนแมนแล้วเนาะ
แข่งสาววายจังหวัดหนึ่ง
กับ เอ่อเนื้อเพลงนี้เนาะอ่านโปรดิวเซอร์บิกกี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ พี แอม อ่า พี แอม เนาะนักเขียนเพลงมือทองของเฮานั่นเองปิดจบเทื่อนี้กับพวกเฮาขออวยพรซะเนาะเออขออวยพรเพลงนี้ให้เพลงของของพีเติ้ลเทอนี้เนาะให้ประสบผลสำเร็จเนาะอืมแต่เฮาเชื่อเฮาเชื่อเลยว่าเพลงที่ปล่อยออกไปนะถึกใจหลายๆคนแน่นอน
เฮ้ยแต่ว่า
แม่น
คือพวกเขานั่งฟังเนี่ยก็โคตรถึกใจเลยทั้งถึกตกถึกใจ
อืม
เนื้อเสียงเนื้อเสียงเนื้อเสียงเออ
มันมันมวนมันมวนมันมัน
เนื้อเสียงและความโล
อยากบอกว่ามันดี
แมน
เสียงมันดีเสียงดีเสียงดีเสียงเต้นดีอยู่เลย
มาก มันดีมากเติ้ลดีมากอันนี้พูดจากใจเลยเนาะอืม
เก่งมาก
เก่งสุดๆเลย
ทั้งโปรดิวโปรดิว
เอ็ม วี ก็สวย
เอ็มวีก็เอ็มวีก็งามอีก
จริงๆเด้อคือแกอยากมีความหวังเนาะที่จะได้ไปยินเสียงอันไพเราะแบบนี้แบบ
แบบสด
ทะเลคือฟังผู้ใดก็อยากไปฟังเห็นแท้ๆตอนของอันพี่เก่งที่นะโอ้ยอยากไปหน้าเวทีเด้
ๆโอ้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 
เนาะอยากได้ยินเสียงแท้ๆเนาะ
ตบมือนั้นเนาะ
เออตอนนั้นเนี่ยบอกว่าอยากหูออกแสงกันดิ
อุ้ย
หูออกเสียง
อืม
เออเธอนี่ก็คือกันคือแบบเอาจริงๆเด้อเฮากะถามว่าอยากไปไฟนอลบ่โคตรอยากไปเลยเนาะแต่เงินบ่มี
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้ม หูเขาพอก็พอแล้วหูออกเสียงซะดิ
อืม
ช่วงนี้เนาะแบบไปรายงานโพดเนาะทุกคนแต่ก็หวังว่าเฮาก็เชื่อว่าอันความดังของน้องๆหั้นนะมันจะปังๆขึ้นไปอีกดังขึ้นไปอีกเนาะแล้วเฮาก็ก็ยังยืนยันคำเก่าเนาะว่าอยากให้น้องๆทุกคนหั้นนะในเขมจิราต้องรอดนะถูกค้นพบขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าความสามารถน้องหั้นนะแบบมันมีพร้อมแล้วอะ
แม่น หลายๆเลย อืม
เออก็อยากให้คนได้เห็นได้เจอได้ยินคือกันกับพวกเฮาอะนะ
ไป girl inter เนาะ
แม่นเออแล้วเฮาก็อยากมีโอกาสได้ไปเจอคือกันเนาะหวังว่าเด้อทุกคนเด้อแต่ก็อยากไปแน่นอนเนาะ
บังว่าลงมา
เอออยากไปแน่นอนเงินพร้อมนี่ไปเลย
โอ้
อีอยากเขาแก่โอ๊ยเนาะโอเค
ใจยี่ขาดแล้วดีนะก็ฝากเนาะทุกคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
จังไหนมักแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราในเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อทุกคน
บายบาย